คนถามเยอะมาก พี่แต๊กใช้ลิปของอะไร เดี๋ยววันนี้จะขอมารีวิวลิปกลอสนะคะ ที่มีทั้งหมดเนาะ ของโรมานจะเป็นอันที่แต๊กอะใช้บ่อยที่สุดนะคะ เพราะว่ามันถูกดีแล้วมันก็ มันใช้สีมันติดอะเนี่ยดูดิ มีสีเดียวกัน สี่ศูนย์หกเนี่ย ซื้อมาเป็นแท่งที่สี่แล้วนะคะ อ้าวอู้ เลอะ อือหือ เอ้าแล้วมันยังไม่ได้หมดแล้วเราซื้อใหม่มาทำไมล่ะเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็น Fenty Beauty นะคะ เป็นสี Fenty Glow อันนี้แต่ก็ชอบ กลิ่นมันจะหอมเหมือนขนม เป็นออกแบบน้ำตาลนิดนึงเห็นไหม อืม ทาแล้วสายฝอทุกคนก็ควรจะมีอันเนี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นของ Sephora นะคะ ฉันก็โดนคนอื่นป้ายยามาเหมือนกันนะเธอ อันนี้เป็นสีศูนย์สอง อันนี้จะออกนูดมาก แต๊กรู้สึกว่าใช้สีเดียวแล้วแต๊กไม่รอด แต๊กต้องเอาสีอื่นทับนะคะ เนี่ยมันนูดจัด อืม เห็นไหม ฉันก็ใช้ผสมผสมกันไป แล้วก็ลิปกลอส ตัวฝั่งกลอสตัวเนี้ยของกิโกะใช้ดีมาก อืม ใช้แล้วปากแบบอิ่มดี เอาไว้ทาทับเวลาแบบว่า ใช้ลิปแมตต์นะคะ แล้วก็เอานี้ทับแล้วมันจะสวยมาก จบก้าการรีวิวเท่านี้นะจ๊ะ